สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอห์นประจำวันที่ 6 มีนาคม พระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 31 มีหลายเรื่องที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหย่าร้างเศรษฐีหนุ่มหรือการอวยพรเด็กๆ แต่ผมอยากให้เรามาดูเรื่องการหย่าร้างก่อน พระเยซูคริสต์เจ้ากำหนดการหย่าร้าง และพระองค์ไม่ปรารถนาให้คู่หนึ่งคู่ใดพรากจากกันหรือแยกจากกันหรือหย่าร้างจากกันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากจากกันเลย ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาส่วนตัวหรือการที่แยกกันอยู่แต่ผมปรารถนาที่จะเห็นทุกคู่คริสเตียนที่แต่งงานกันแล้วและสำแดงชีวิตให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ทุกๆคนควรจะมีและอยากจะมีชีวิตคู่แบบนี้ขอให้ความว่าหย่าร้างห่างไกลออกไปขอให้เราได้ควบคุมและให้เห็นคู่ของเรานั้นเป็นสุดยอดปรารถนาในชีวิตของเราตลอดจนกระทั่งดินกลบหน้าเราขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับคนทั้งหลายได้นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ